อ่าขณะนี้เราอยู่ตรงที่สี่แยกเหม่งจ๋ายจะไปพึ่งพาหุรัตน์เอาไปเกี่ยวกันไหมนี่อ่า ขณะนี้การสัญจรไปมาสะดวกอ่าการขับการสัญจรไม่คับคั่งเอาขาลงอ่าสระบุรีเลี้ยวขวาก็ผ่านตลอดแล้วไม่หนาแน่นครับเนาะรายงานข่าวจากทีมงานข่าว ซี เอ็น เอ็น ที วี อนุวัฒน์แก้วผู้งานจัดให้โอ้มันสาวน้อยอ่านี่คืออ่าเรียบทางด่วนรามอินทราก็อ่าก็น่าจะอ่าว่างนะครับเนาะโอ้ เส้นพหลรัตน์นี่ก็อ่ารถอาจจะหนาแน่นหน่อยนึงนะครับเนาะโอ้ไม่ใช่แล้วโอ้ยบ้าบอคอหอยพอก อันนี้จะเป็นครูหนองหรือว่าคลองหนูนะครับนะท่านคลองหนูขนาดนี้เว้ยผมอยากรู้ว่าเป็น ดูหนูจริงขนาดไหน คบกับพี่ดีนะหนูรู้ไหมให้ พี่จะแยงพี่จะแย่ที่รูหีโอ้ไม่รู้โอ้แบบโอ้รูหูนั่นแหละถูกแล้ว <laughs> แง่หูครับแง่หูแง่หีโอ้แง่หูโอ้ย โอเคนะครับโอ้ตอนนี้เส้นเลียบทางด่วนรามอินทราก็น่าจะปลอดปลอดโปร่งนะครับแล้วก็แสดงไปมาสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียวอ่าสี่แยกเหม่งจ่ายก็ปลอดครับโอ้สาวน้อยโอ้นี่ครับโอ้ อ่าเส้นอย่างวะ เส้นรองเมืองก็เออสี่แยกรองเมืองก็หนาแน่นหน่อยนึงนะครับนะ ขอให้ท่านผู้ เดินทางโดยปลอดภัยและสวัสดิรูปโอ้ไม่ใช่สวัสดิภาพป้าทนหลอดดูดแนวแก้อันนี้ขณะนี้ผมอยู่ที่ดงหลอดดูดแนวแก้ครับโอ้ย โอ้นี่ครับนะ ส่งออกแถวเมียนมาพนมเปญและจีนห่อจีนแดงก็ส่งนะครับนี่หลอดดูดแนวแกขณะนี้จะไปโอ้นี่ครับนี่ทางนี้กำลังนี่กำลังกำลังนี่กำลังน่าส่งออกครับขณะนี้กำลังพอดีเชียว <laughs> ผ่านการฆ่าเชื้อดูรังสีอุลตราไวโอเลตอ่านี่ครับนรัฐอุตสาหอุตสาหกรรมออสมอบต <laughs> และกศนไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยน้ำตาจะไหลหลัง นี่ครับผ่านการ เซ็นอนุมัติโดย เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่นะครับกระทรวงการพนันที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับโอ้หลอดดูดแนวแกโอ้ <laughs> แก้เพื่อความแข็งก็เท่านั้นนะจะบอกให้